สวัสดีจ้าพี่น้องพบพ้อกับน้องอุ้ยอีสานรีวิวอีกแล้วจ้า
สวัสดีจ้าพี่แลมมีอีสานรีวิวจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับพี่แลมกะจะพามาเปิดราคาควายงามจากพี่น้องเฮากะมาอยู่กันที่บ้านหนองหอย
จ้า
ตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นจ้าเฮาก็อยู่กันกับเนี่ยค่ะเริ่มแรกเฮากะขอสวัสดีเจ้าของควายกันจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
ซื้อหยังค่ะ
ชื่อตู่ค่ะ
ซื้อคุณตู่นะจ้าเนาะ คุณตู่สาวงามสาวสวยจ้าบ้านหนองหอย <laughs> อ่าควายเนี่ยซื้อหยังค่ะ
ชื่อน้องข้าวหอมจ้ะ
ซื้อน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมอายุเท่าไหร่ค่ะ
อายุเอ่อสองปีห้าเดือนค่ะ
สองปีห้าเดือนเป็นควายเพศเมียเนาะ
ค่ะ
ท่านได้ทับไปจ้า
ทับแล้วค่ะ มีใบค่ะ
ทับแล้วมีใบพร้อมื
อ ม
ทับตัวไหนไว้จ้า
ทับเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะ ของหมอโอ
ทับเจ้ายิ่งใหญ่
ทับเจ้ายิ่งใหญ่โอ้นี่จ้ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ผ่านหรอก
อันนี้ก็คือใบทับของ
โอ้ว่าท่านได้ผ่านรอบ
ของตัวนี้ค่ะเจ้ายิ่งใหญ่แต่ว่ายังบ่ผ่านรอบเจ้ายิ่งใหญ่เนี่ยก็คือควายของบุญเกิดฟาร์มเนาะ
ค่ะ
จ้ะ นี่จ้ะ
แล้วจุดเด่นของควายตัวนี้มีอย่างแน่จ้าคุณตู่
เลาก็สูงค่ะ สูงแล้วก็เลา
ลำตัวยาวเนาะ
ลำตัวเลาก็ยาว ท้ายเลางามแหมค่ะ
จ้า
อืม
เล็บม้นจ้าเล็บกีบเล็บนี่
บ่ทันได้แต่งหยังจักแนวนี่
กีบเล็บนี่จัดว่าสวยจ้างาม
<laughs> จ้ะ
ถุงเท้าเด่นชัดจ้า เดี๋ยวเบิ้งบันท้ายแล้วจ้าเบิ้งท้ายแล้วท้ายท้ายกะว่าให้ว่าบะเนาะพี่น้องเนาะท้ายไงกกหางไงจ้าหน้าตาดีตาแต้มแก้มจ้ำ
เดี๋ยวลูกข้าวหอม น้องหอม
อัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มจ้าตัวนี้
อ่ามาเบิ่งความสูงกันจ้าบัดนี้
น้องข้าวหอมเดี๋ยวลูกข้าวหอม
<coughs>
ฮอดค่ะ
ร้อยสี่สิบจ้าพี่น้องว่าหันวัดแล้วได้ร้อยสี่สิบจ้า
อนาคตเรายังสิสูงได้อีกถ้าเราสมควาย
จ้า
เพราะว่าอันนี้อายุเราก็ยังหน่อยอยู่
อายุยังหน่อยอยู่เนาะจ้าสูงร้อยสี่สิบน่ะถือว่ามาตรฐานจ้า
สองปีเท่าใดก็จ้าโอ้ยเบิ่งแล้วยางวนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังหวะยาง
จ้า
ลักษณะการยางควายงามได้เลยดิพี่แหลม
จ้า ได้จ้าสีผิวกะสีดำดีจ้าดำดีดำเหลี่ยมดำงามควายตัวนี้นี่จะเป็นควายลูกผสมหน่อยนึงจ้ะเพราะว่าจะมีมูร่าห์มาผสมประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์จ้ะลักษณะดีก็คือตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มาเต็มเต็มจ้ะขาดีพื้นดีจ้ะลักษณะพื้นของเราก็คือเอ่อเล็บเท้าเราจะบ่แบนบ่หยังสินะเล็บเท้าสิสโลปลงดีจ้ะขาหน้างามจ้ะ
เป็นกีบม้วนดีเด้
กีบม้นดีจ้ะ แล้วก็เอิกบักพร้าวก็ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง
ใหญ่กว้างดีจ้ะ
ใหญ่กว้าง ใบหน้า
ขนเนี่ยเป็นยังไงขน
ขนก็ดีอยู่จ้ะขนก็งาม
ขนเราตกช่วงพอดีเด้อค่ะฟัง
จ้ะขนงาม
ฟังฟังซ้ายมือนี่ขนสิวนตกช่วงพอดีเลย
จ้ะ แล้วแล้วขวัญเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
ขวัญดีบ่
ขวัญดีเลยค่ะตกช่วงนี่ตรงเป๊ะเลย
จ้ะ อืมขวัญตกส่วงตรงดีเนาะทั้งสองข้างบ่ค่ะ
ตรงมันนี่ ช่วงตกข้างนี่ข้าง
เฮากะ
จ้ะ
นั่นจะตกอยู่ค่ะ
เบิ่งลักษณะ
จ้ะ
ตัวตนเพิ่นเต็มเต็มเราจะซื้อน้องข้าวหอมเนาะจ้ะเนาะตัวนี้
จ้า
จ้ะ
ทับแล้วแต่ท่านได้ผ่านรอบไปก่อนจ้ะ
อ่ะ
ยังบ่ผ่านรอบค่ะ
ยังบ่ผ่านรอบแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดต้องการอยากได้ตัวนี้ไปพัฒนาต่อ ถ้า ถ้าฮอดไอ้กำหนดของการเป็นสัตว์เขาก็คืออีกยี่สิบมื้อเนาะจ้ะนับจากที่ว่าเฮาทับไปแล้วเฮาผสมไปแล้วนี่ถ้าเพิ่นมีอาการขึ้นอีกเฮามีรับผิดชอบบ่จ้ะ
มีค่ะหมอโอแล้วรับประกันค่ะ
อ๋อรับประกันให้เลยเนาะจ้ะถ้ามันเป็นสัตว์อีกคือติดต่อหาเพิ่นได้แม่นบ่จ้ะ
อ๋อ
ได้เลยค่ะถ้ามีใบนี่
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเฮามาซื้อเฮาก็จะมีใบนี้ไปให้เนาะ
ค่ะแม่
อันนี้ก็คือใบทับ
ค่ะ
จ้ะ
จากฟาร์มจ้ะ
ควายตัวนี้นี่
หันหันหน้าไอ้พ่อพันธุ์เฮาให้เบิ่งดีๆจ้ะจ้ะพี่แหลม
จ้ะ
โอเคจ้านี่เด้อพี่น้องเด้อ
สวยมาก
โชว์ด้วย
จ้ะพ่อพันธุ์อ่ะให้น้องอุ้ยเบิ่งก่อน
จ้านี่พ่อพันธุ์จ้าเจ้ายิ่งใหญ่จ้า
สวยมากสวยมาก เจ้ายิ่งใหญ่
บุญเกิดฟาร์ม
จ้ะ
คือคือถ้าตัวนี้ฮอดกำหนดรอบแล้ว เพิ่นก็สิมีการรับประกันต่อ
จ้ะ
บ่บ่ติดก็คือเพิ่นมาทับให้อีกแต่กับภาวนาว่าให้ติดในรอบเดียวเนาะ
จ้ะอันนี้คือถ้าทับบ่ติดเนี่ย
มันจะอยู่นำหมอโอสามเดือนหมอโอของเรามาส่ง
ทางฟาร์มเพิ่นจะรับผิดชอบให้จ้ะเพราะว่า
ค่ะ
ทับไว้เพิ่นก็มีใบรับประกันพร้อมจ้ะ เอามาเบิ่งช่วงก้นแล้วจ้ะอวัยวะสืบพันธุ์สำคัญที่สุดในการซื้อควายพี่น้องมาเบิ่งจ้ะว่า อวัยวะของเราสิเป็นจังไดเนี่ยเราต้องเบิ่งนม พวัดเบิ่งดูเป็นจังไดจ้ะ
นมกับมีซี
นมดีบ่ นมสีเต้าบ่
มีสีเต้าอยู่
จ้ะ
เดี๋ยวขอหอมเดี๋ยวลูก
จ้า เต้านมสีเต้าจ้า
เต้านมสีเต้าเนาะบ่บ่ย้อนยานดอกพี่น้อง
แม่น จ้าดีจ้า
จ้ะตรงดีอยู่
แล้วค่ะ
อืม
ไอ
มาเบิ่งน่ะ
อวัยวะเพศสืบพันธุ์เพิ่นนี่ก็ถือว่าดีจ้าสวยจ้าพี่น้อง
จ้ะ พ่อวัดอยากให้พ่อวัดมาเบิ่งใกล้ๆได้บ่
จ้า
มาเบิ่งกกหางเงาหางจ้ะพี่น้อง โอ้ยกกหางงาม หางใหญ่จ้ะหางใหญ่ยาวงามจ้ะ ก้นก็ดีก้นนี่บั้นท้ายงามอยู่จ้ะพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ดีเนาะ
เต็มดีแข้งขาใหญ่ดีอยู่ ก้นยาวโอ้แม่นก้นยาว
ก้นใหญ่ท้ายบ้า
ก้นใหญ่ท้ายบะท้ายงาม
เงาหางใหญ่
เออคันแม่นเป็นอันผู้หญิง
ไอ อวัยวะเพศสืบพันธุ์เพิ่นเนี่ยโตแม่เพิ่นนี่ก็สวยจ้าดีจ้า
เออ จ้ะ ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อค่ะเบิ่งได้บ่ นี่ล่ะเบิ่งได้บ่ เออนี่เด้สวยเด้อจ้า
เออนี่จ้า จ้าเต้านมเพิ่นจ้า
น้องอุ้ยก็กำลังเบิ่งเต้านมอยู่ สวยบ่น้องอุ้ย
สวยจ้าสวย
ป๊าดควายตัวนี้ก็ยืนงามดีแท้
ยืนงามงามงาม
อืมยืนงามสง่าดีเนาะ
ยืนสง่าดี
ตัวนี้เป็นตาพัฒนาดี
ความสูง ความสูงน่ะของเขายังสิไปอีกเรื่อยๆจ้าปีนี้อยู่ที่ร้อยสี่สิบแต่ว่าปีต่อๆไป
จ้ะ จ้ะ
เขาสิใหญ่แล้วก็สิหนาไปกว่านี้
จ้ะ
เพราะว่าควายอายุยังน้อย ความใหญ่ความหนาของเขายังบ่ทันได้หยุดแค่นี้จ้ะ
จ้ะ ความสูงได้แล้ว
จ้ะ
ลำโตกับช่วงยาว
แล้วใบหูเรางามเด้พี่แหลม
มาเบิ่งหน้าดูมาเบิ่งหน้าดูจ้ะบัดนี้
ใบหูจะยิกแล้ว
ใบหูนี่
จ้ะ
ใบหูเขาเอิ้นใบหูอีหยังเนาะลืมไหมพี่น้องเดี๋ยวบอกให้เด้อ <laughs> อัน ว่าสิเว้าสู่ฟังใบหูเขาใบหูขอดทั้งหลังไหมจ้าเป็นใบหูที่ดีเด้พี่แหลมเป็นสัญญาณที่ดีเลยจ้านี่
จ้ะ จ้ะ เขาด้วยเป็นยังไงเขา
เขาคันซ้อนดีจ้า
รับกับใบหน้าดีเนาะ
รับใบหน้าดี
จ้ะหน้าสวยบ่
สวยจ้า
จ้ะหน้าสวย โอ้ยมักสีผิวแล้วเมีย งามตานาย
จ้า
เอา
สวยสวย
เฮาเบิ่งหน้าเบิ่งท้ายเบิ่งสุหม่องสุแนวแล้วหลังก็งาม อยากเบิ่งราคาเท่าใดก็จ้าเนี่ย
เปิดไว้แสนห้าหมื่นค่ะ
เปิดไว้
เปิดไว้ที่หนึ่งแสนห้าหมื่น
แสนห้าหมื่น ค่ะ
ถ้าถืออกถือใจโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรยังจ้า
ศูนย์หกสอง หกเก้าศูนย์ เก้าหกสี่เจ็ดเบอร์ของคุณตู่เองเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ทวนให้เพียหนึ่ง
โทรมาได้จ้ะเอาอีกรอบนึงนะจ้ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
เก้าหกสี่เจ็ด
เก้าหกสี่เจ็ดเบอร์คุณตู่จ้ะอยู่บ้านหนองหอยตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นพี่น้องถ้ามาบ่ถือกนี่พี่น้องขี่รถมาฮอด อันหนองนาคำคอนกรีตแล้วก็
น้องนาคำ จ้ะ
ตรงข้ามกันนี่จ้ะจะมีขอกควายน้อยๆอยู่นี่ กะย่างเข้ามาเลยจ้ะ
เห็นง่ายง่าย เห็นง่ายเนาะพี่แหลม
เห็นง่ายจ้ะเห็นง่าย
เห็นง่ายเป็นจุดเด่นเลยจ้ะ
แมนตรงข้ามกับหนองนาคำคอนกรีตจ้ะพี่น้องหาง่าย
แล้วควายตัวนี้นี่หลังเราตรงดี
หลังตรงดีจ้ะ
เขาเอิ้นว่าหลังตรงเราแตกห้องพร้อมจ้ะ
แมน
แผ่นหลังเพิ่นจะกว้างจ้ะ
จ้ะ
ให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องแผ่นหลังกว้างจ้ะ แผ่นหลังกว้างจริง
หูตัว
หอม
แล้วก็หูพร้อมเด้
โอ้โหจ้างาม
จ้ะ
แสนหาต่อได้บ่
ต่อได้ค่ะต่อรองได้มาเมืองตัวจริงมาชมตัวจริงค่ะต่อรองได้
จ้ะ
ราคาคุยกันได้ค่ะ
สะดวกให้มา
นะคะ
เอ่อทุกมือเลยบ่ค่ะ
ทุกมื้อค่ะเราก็ได้ตลอดเวลาค่ะอยู่นี่ตลอดค่ะ
อืม อยู่นี่ตลอดเนาะ อืมจ้ะ
อันจับหน้าแล้วขึ้นให้เบิ่งฟันได้บ่จ้ะ
มองฟันเนาะ
ตอนนี้มีฟันแท้ไป
พี่อุ้ยเมืองเลยค่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดูอุ้ย
อ๋อฟันแท้หนึ่งคู่จ้าพี่น้องโอเคสองปีกว่าจะเป็นฟันแท้สองหนึ่งคู่พอดีจ้ะ
จ้า จ้า สวยนะ
กระบาลใหญ่ดีเนาะ
กระบาลใหญ่ดี จ้ะ พอถ้าเบิ่งใกล้ๆดู แววตาเราใส่ดีเด้เพราะว่า
อ่าเป็นควายที่ออกมูร่าห์อยู่นิดๆอ่ามีความดำมีผิวที่
จ้ะ แมน
ที่ดำกว่าควายไทย
ปกติ
อ่าอัตลักษณ์ก็มาครบแต่ว่าความเด่นชัดอาจจะบ่ปานใดเพราะว่าเราผสมมานิดหน่อย
อืม จ้ะ จ้ะ
อ่าส่วนอื่นๆก็สมบูรณ์ครับผม
อัตลักษณ์น่ะสมบูรณ์เต็มที่เลยจ้ะ
จ้ะ
แทงเขาให้ใหม่เปลี่ยนเขาใหม่
อืม
อุ้ยงามงาม
ต้องอยากเป็นอัน
อ้าวพี่น้อง
สวยอยู่
ฝากเด้อจ้าฝากพิจารณาเบิ่งว่าตัวนี้เนี่ยอุ้ยคือมักแท้เนาะว่าจังเสียเราก็ฟ้าวมาเอาจ้าคันซ่านี่หมดนี่จ้ามีตัวเดียว
แม่นจ้ะ
เอาคือเลียวเย็นสองตัวตัวหนึ่งเด้อ
อันตัวนี้นี่
ตัวหนึ่งเบ้าโจก
เอาไปแล้วว่าสั่นจ้านี่
จองแล้วค่ะ
โอ
เพิ่นจ่ายมัด้จำไป
โอ
จ้าโอนมา
แล้ว
้
จำ
จอง
มีคนจอง
มาแล้ว
แล้ว
ไว้แล้วบ่าวโจ Channel จองไว้แล้ว
พี่น้องเห็นตัวนี้นี่คือว่าเปิดว่าเปิดได้จ้าเพราะว่าเพิ่นจ่ายมัดจำมาแล้วจ้า
อ๋อจ้ะ
ตัวนี้ก็ทับแล้วทับเจ้ายิ่งใหญ่มื้อเช้านี่ค่ะ
อืม
เอามามาที่ละมื้อเช้านี่
อืม
คือเลี้ยงควายได้งามแท้ค่ะ
กินหญ้านี่แล้วนำหญ้าอย่างเดียวค่ะเลี้ยงเอาแบบไทบ้านเราเลี้ยง
ให้กินหญ้าธรรมดาแม่นบ่ อืม บัดนี้ อั่น ควายตัวนี้เป็นสายหยังคะนี่
สายเขาก็ว่าพ่อมันนี่เป็นเด่นพิบูล
จ้ะ
เด่นพิบูลพ่อมันแม่นมีสายมูร่าห์ผสมอันอิหยังก่อที่ซุ้มหูหยิกๆนี่แหมนี่ติดอันเพชรอุดรเนี่ย
เขาเอิ้นสาย สายเพชรอุดร
อืม
อ๋อ ติ
หูหยิก
จ้านี่ล่ะนี่นี่ลักษณะหูเขามันจะ
ๆจ้ะ
ดีนะพี่แหลมเนี่ย
จ้ะ
ใบหูดี
หูมันสิกรอบมาแล้วจักหน่อยแต่ว่ามันนั่นนะกินหญ้าเก่ง
จ้า บ่
จ้ะ
กิน
บ่เลือกงานบ่จ้า
จ้ากินคำใหญ่กินปุ้มใส่ปุ้มใส่พู้นเดะเนี่ย
อั่น ปากเลาใหญ่ดีบ่คะ
เนี่ยค่ะใหญ่บานดี
ปากใหญ่ดีบ่ อ๋อ
สังเกตเบิ่งว่า
อืม
ปากใหญ่ปากบานจะกินหญ้าเก่งเดะ
ไว้กินหญ้าดี
ฟันขาว
ช่วงเนี่ยมันจะจะขนจะค่อยเหี่ยนค่อยเตียนลง
จ้ะ จ้ะ
ฟันก็ขาวดีสะอาดดี
จ้ะ
เป็นฟันแท้หนึ่งคู่
สะอาดสะอ้านดีดีพี่น้อง เลาเลี้ยงควายได้ดีดี จ้ะ
สวยสวยงาม
สวยมาก
หน้าแล้วนี่อุ้ยดังโด่งคักพี่น้องดังเพิ่นน่ะ
เขาก็งาม
นี่ค่ะเราเลี้ยงง่ายกินง่าย
จ้ะ
หูเนาะ
กินหญ้าบ่เลือกเดะ
ท่านที่สนใจก็นอกจากเบิ่งในคลิปแล้วก็มาเบิ่งด้วยตัวเองครับ
จ้ะ
จ้า
ถ้าเบิ่งแล้วมักชอบก็มาเบิ่งให้มันนำใจครับผม
จ้ะ ถ้าบ่คักก็มาได้จ้ะ
ยังดอก อันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยกล้องของเฮามันอาจสิบ่สมจริงมันปรับปานใดก็บ่สมจริงซ้ำหน่วยตาเฮามาเบิ่งเอาเองเด้
จ้ะ
จ้าอยากให้พี่น้องนี่สละเวลามาเบิ่งด้วยตัวเองจ้าโทรมานัดมือกับคุณตู่ได้แล้วก็มาเลยจ้ามาเบิ่งเลยจ้า
ค่ะ
ขาตรงดีอยู่
ขาตรงดีจ้ะ
บ่ทกบ่ถอน
การยืนเพิ่นแห่ง
จ้ะ
รับประกันขาทกขาถอนเลยค่ะ
ดีหลาย
จ้ะ
รับประกันเล่นบ่จ้าขาโทกหางดอกบ่มี
ค่ะ บ่มีค่ะ
บ่มีหางดอกเนาะ เบิ่งแล้ว
จ้า
จ้า
บ่ดอกจ้ะ
รับประกัน
รับประกันที่เห็นไวๆพี่น้องเห็นเหลียกบ่
<laughs> ทกไวๆเรียกเรียกเจาะ
จ้ะอยากเจาะเลา
จ้า
จ้ะ
เอาพี่น้องถ้าเบิ่งแล้วถ้ามักถ้าฮักก็ฟ้าวโทรมาเด้อจ้า พี่น้องท่านใดโทรมาทีหลังเนี่ยโอ๊ยเสียใจเด้อจ้า เพิ่นสิเอาไปก่อน <laughs> แต่พี่แหลมมื้อแล้วพี่แหลมก็มักแหมอุ้ย
โอ้ยคันมีเงินเอาไปแล้วเนี่ย
โอ๊ยคันมีเงินนี่สิขายนามาให้อยู่
มันมีเงินเอาไปแล้วเนี่ย
<laughs> มักแหม เลาโตใหญ่โตงาม
แต่กี้ก็เลี้ยงควายขี้ปอควายน้อยควายเนื้อเรา
จ้ะ
บัดนี้ขายควายอืมปุ้มใส่สองตัวนี้ล่ะมาเลี้ยง
อืม จ้ะ งามอยู่
ขายควายขี้ปอ
อัน เลี้ยงมาโดนไปจ้ะเนี่ย
บ่ทันได้โดนจ้าเลี้ยงก็เลี้ยงได้แปดเดือน
เริ่มบ่แบบ เริ่มเริ่มเลี้ยงนะ
อืม
เริ่มเลี้ยงสี่ปี
โอ
แต่ว่าควายตัวนี้นี่แปดเดือนอยู่นำแปดเดือน
้
จ้ะ
จ้าพี่น้องก็ได้พามาเปิดราคาน้องข้าวหอมให้คุณตู่แล้วถ้าพี่น้องมักฮักชื่นชอบจังใดกะฝากเด้อจ้าฝากไปเป็นการบ้านอย่าคิดโดนเดี๋ยวมาซ่ามันสิอดจ้าจำมื้อนี้กะเฮาสองคนน้องอุ้ยกับพี่แหลมก็ต้องได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพบพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้ก็ต้องขอบคุณจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมเด้อพี่น้อง